สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพี่หมอพิกุลที่ WSN Clinic นะคะ วันนี้นะคะพี่หมอจะให้น้องๆเนาะมาดูแผล ยกคิ้วแล้วก็ทำตานะคะ หลังทำไป 4 เดือนเนาะใช่ไหมคะพี่แดง
4 เดือน
4 เดือนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราอยู่กับพี่แดงเนาะเดี๋ยวขออนุญาตพี่แดงขอดูแผล 4 เดือนกันนะคะ พี่แดงขออนุญาตหน่อยนะคะ นี่นะคะเป็นแผลยกคิ้วสับบาวนะคะ แล้วก็ทำตาผ่านไปแล้ว 4 เดือน แผลคือสวยมาก ไม่มีรอยเลยค่ะ ทุกคนแผลสวยมากเลยค่ะ นะคะ วันนี้อยู่กับพี่แดง พี่แดงมาให้หมอเช็คแผลนะคะ สวยมากเลยพี่แดงลืมตานะคะ สวยอ่ะชั้นตาก็สวยมาก นะคะ พี่แดงชอบไหมคะ
ชอบค่ะถูกใจมากเลยค่ะ
แผลสวยเนาะถูกใจมากเพื่อนๆทักแบบไหนบ้างคะ
บอกว่าธรรมชาติมากสวยมาก
ธรรมชาติหน้าเปลี่ยน
หน้าเปลี่ยนไป
หน้าเปลี่ยน ใช
สวยขึ้น
่ ใช่ หมอก็ดูแผลเหมือนกันนะคะ หมอก็เพิ่งเคยเห็นเพราะว่าไม่ค่อยได้เจอ โอ้โห สวยมาก สวยมาก ถ้าคนไหนมีความสงสัยอยากขอสอบถามเพิ่มเติม ก็สามารถปรึกษาแอดมินเบื้องต้นได้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ